แบบไม่แน่ใจว่าจะเริ่มประมาณเดือนไหนแต่ราวๆปี68 69 โดยประมาณค่ะถ้าอยากเข้าไปชมด้านในสามารถขึ้นไปได้เลยนะ
อืม โอเค ได้ได้ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับขอบคุณเลยครับผม
อ๋อเดินเดินเข้าไปได้เลยใช่ไหมขอบคุณค่ะ อ๋ออันนี้ได้รับการบูรณะไปแล้ว
ปี68
น้องเขาให้เดินขึ้นไปได้ด้วยเหรอ
ได้ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยน้องบอกให้ช่วยขึ้นไป
ไม่พัง
ไม่พังขึ้นเลยแต่ขึ้นลำบากเพราะมันไม่เขาไม่ได้ทำแบบเหมือนบันได
พ่อขึ้นไปก่อนเดี๋ยวแม่
ต้องขึ้นแบบนี้
เขาให้น้องเจ้าหน้าที่อนุญาตให้ขึ้นไปได้ ปี68จะได้รับการบูรณะอีกสวยงามมากๆเลยอ่ะ นี่คือกู่กาสิงห์ พ่อเมื่อกี้น้องเขาบอกว่ากู่แปลว่าอะไรนะ
กูไปว่าปราสาท
กู่แปลว่าปราสาทเป็นภาษาอีสานใช่ไหม
เป็นภาษาอีสาน
ก็คือปราสาทสิงห์
อืมภาษาจริง
กู่กาสิงห์ ปราสาทกาสิงห์นะคะ ปี 2568 เขาจะบูรณะอีก
ดูแล้วนะ จะมียอดเจดีย์ให้เห็นแล้ว
จะใส่ยอดเจดีย์ให้เห็น เป็นของกรมศิลป์เนาะ
ใช่
เมื่อกี้น้องเขาเป็นเจ้าหน้าที่กรมศิลป์ของอุบล
ใช่กรมเจ้าหน้าที่กรมศิลป์
จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ เขามาต้อนรับเรา นี่ค่ะ งดงามมากๆเลย ที่เราขึ้นมาได้เพราะเจ้าหน้าที่เขาให้ขึ้นมาเยี่ยมชมได้นะคะ นี่ค่ะ งดงามมากๆเลยเนาะ เมื่อกี้เขาบอกว่ายอดเจดีย์ได้เอาไปเก็บไว้ส่วนหนึ่ง เอาไปเก็บไว้ข้างล่างใช่ไหมพ่อ
ได้
พิพิธภัณฑ์
เดี๋ยวก็ดู
อยู่สีดำ สวยมากๆเลยค่ะ ถนนสายนี้เป็นถนนอะไรนะพ่อ
202 กรุงเทพไอ้เนี่ย
ถนน 202
โคราชยโส
ฮะโคราชยโสเหรอ
อ่า รู้สึกสุดไปทางมุกดาหารเนี่ยไม่ใช่
ถนนสายที่สวย เริ่มจากโคราชมามุกดาหารนะ
ใช่ใช่
สิ้นสุดที่มุกดาหาร เป็นเส้นที่สวยงามนะคะ แก้วว่า ตอนนี้เป็นฤดูการเก็บเกี่ยวแล้ว ชาวนาเริ่มเก็บเกี่ยวข้าว ถ้าเรามาหน้าฝน ช่วงฤดูทำนาก็สองฝั่งก็จะเขียวไปด้วยต้นข้าวนะ ตอนนี้ก็ ต้นข้าวก็ เหลือง แต่บางที่ก็ยังเขียวอยู่ เขียวนี่ก็คือน่าจะเป็นหญ้าที่ปลูกไว้ให้วัวกิน ถนนทำใหม่สวยดีเนาะ สวยงาม
ถนนเส้นใหม่
เป็นถนนเส้นใหม่
เป็น AH2 AH2 และ AH12 ตัวเขียนจำไม่ได้
วิ่งสะดวกสบาย
อาเซียน
สวยงามดี สองฝั่งก็จะเต็มไปด้วยต้นไม้ ตอนนี้เรามาหน้าฤดูหนาว ก็เลย ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางกลับกรุงเทพนะคะ ถนนก็เป็น ถนนที่สวย คนขับก็อย่าหาว เขาบอกว่าถนนสายนี้มันเป็นถนนที่ยาวเนาะ ระวั
ยังง่วง
งจะง่วงนอนเงี้ยเขาบอก เขามีป้ายเตือนอยู่เป็นระยะระยะ เพราะว่าเป็นถนนที่ตรงใช่ไหม
ใช่
ขับสบายสบาย คนขับอาจจะง่วงนอนได้ ประมาณนี้ สวยงาม เป็นถนน4เลน
ตลอดทาง
ตลอดทางเลย อันนี้เราเดินทางจากร้อยเอ็ดนะคะ อำเภอสุวรรณภูมิ
เข้าอำเภอพยัคฆภูมิจังหวัดมหาสารคาม
ผ่านพยัคฆภูมิมาใช่ไหม อันนี้กำลังผ่านพยัคฆภูมิใช่ไหม
ใช่กำลังเข้าพยัคฆภูมิแล้ว
ถนนก็ยังสวย มีต้นยางหรือต้นไม้ หลายๆอย่าง ทั้งเป็นที่กรมทางหลวงปลูกไว้แล้วก็ขึ้นเองตามธรรมชาติ ส่วนมากจะเป็นที่ขึ้นเองตามธรรมชาติมากกว่า ไม่น่าจะเป็นกรมทางหลวงปลูกนะแบบนี้เนาะ
ใช่
เพราะว่ามันเป็นต้นไม้ที่แบบไม่ใช่ชนิดเดียวกันขึ้น มีต้นพุทราก็มี สลับกันไป ต้นสูงบ้างต้น เตี้ยบ้างต้นเป็นพุ่มบ้างนะคะ มีหมู่บ้านสลับกันไป สลับกับทุ่งนา ทุ่งนาก็ดู ข้าวสีเหลืองเพิ่งตัดไปก็ยังมีตอฟางอยู่
รถเกี่ยวภาคกลางมาที่ดีเต็มเลย
รถเกี่ยวลงมาหมดเลยเนาะ
ใช่
มาเกี่ยวข้าวให้ทางภาคอีสาน จากแดนอีสาน
แต่มาที่นี่ ที่นี่ดีเป็น
บ้านเกิดเมืองนอน
ที่นาก็ผืนใหญ่เลยไง ไม่มีคันนา
มาเล่นละครบทชีวิตแบบ จากพ่อแม่มา พบพาคนไม่รู้จัก จากคนที่รัก จำลามา งานทำ อาบเหงื่อต่างน้ำ แลกกับเงิน ได้ยินเสียงแคน ดังลอยเล่นมาจากแม่ชัน ไผน้อพาคุณหมอลำ คนไกลบ้านคือเฮา หนอ ทำนองหลายร้องไล่เศร้า ฟังแล้วเหงาคือทอดแม่พอ สะกิดใจให้คิดต่อ หลายสิ่งที่รออยู่ในความจำ นับแต่ความจน พาดิ้นรนเป็นคนไกล ความทุกข์ทำให้บ่สิ้น คือทอดบ่เศร้าแต่เช้า ยันค่ำ มาไกลหลายปีติดต่อ อยู่กทม.บ่ได้ฟังลำ คืนนี้เสียงแคนไถ่ถาม ว่าลืมทางเมื่อบ้านแล้วไป แม่นผู้ใด เป็นคนเป่าแคนกะซา แต่คนลอยฟัง มันช่างมีแหงใจหลาย คนอยู่แมนชั่นยังเป่าแคนหวานซ้ำบ่ย่านอาย ยืนยันว่าเจ้าของคือไผ อ่อนสอนน้ำใจเจ้าของเสียงแคน ลายสุดสะแนน เสียงแคนเล่นจากแมนชั่น หล่อเลี้ยงคนเหงาไกลบ้าน สู้เพื่อฝันบนทางยากแสน ให้แน่นเหนียวคือปั้นข้าว คนบ้านเฮาฮักกันมั่นแฟ้น เป่าอีกแน่เด้อหมอแคน ช่วยเป็นตัวแทน กล่อมใจไกลบ้าน